อ่า ฮันนี่ อวัยวะเพศชายทำหน้าที่สร้างอสุจิคือ ง่ายเนาะระบบนี้
อัณฑะค่ะ
อัณฑะโอเคค่ะ ถัดมา มันถามอะไรเราเนี่ย <laughs> เครื่องครู ฉันลองเก็บ cancel เดี๋ยวครู cancel แบบ ต่อที่ข้อสอง ฮอร์โมนเพศชายหลัก เออฮอร์โมน ฮันนี่ต้องจำให้ได้แล้ว จำได้ไหมเอ่ย เพศชายหลัก
เทสโทสเตอโรนค่ะ
เทสโทสเตอโรนถูกค่ะ อวัยวะเพศหญิงที่เป็นแหล่งสร้างไข่คือ ก็ง่ายเนาะ
รังไข่
ข้อสี่ฮอฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนสร้างจากอวัยวะใด
รังไข่
ค่ะ การปฏิสนธิของไข่และอสุจิมักเกิดขึ้นที่ส่วนใด
ท่อนำไข่ค่ะ
ท่อนำไข่ การฝังตัวของตัวอ่อนเกิดขึ้นที่อวัยวะใด
ผนังมดลูก
ก็คือมดลูกใช่ ถัดมาข้อเจ็ดสเปิร์มอสุจิถูกสร้างที่ใด
คอควายค่ะ
อัณฑะอวัยวะใดของระบบสืบพันธุ์เพศชายทำหน้าที่เก็บสะสมอสุจิชั่วคราว
อีพีดิดิมิส
Epididymis อ่าถูกค่ะ ข้อเก้ารอบเดือนของผู้หญิงมีระยะเวลาเฉลี่ยกี่วัน
ยี่สิบแปดค่ะ
ช่วงที่ไข่ตกโดยทั่วไปตรงกับวันที่เท่าไหร่ของรอบเดือน
สิบสี่
ค่ะ ฮอร์โมนที่ควบคุมการตกไข่คือ
เอฟ เอส เอช กับ แอล เอช ค่ะ
เอฟ เอช เอช แอล เอช
ครูปูคะแล้วสองอันนี้มันต่างจากเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนยังไงอะคะแล้วมันเพิ่มเติมมาจากไหนอะคะ
อือฮึเดี๋ยว เช็คให้นะคะ ความแตกต่าง หนูรอแป๊บเดียวนะคะ ความแตกต่างของ แอล เอช แอล เอช เอฟ เอช เอช อ่า ความแตกต่างของ เอฟ เอส เอช แอล เอช กับเอ่อไอตัวของผู้เอ่อเทเทสโตเอสโตเอสโตรเจนเทเทสโตโรนอ่ะเอสโตรเจนเทเทสโตโรน
เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน
อืมเขาบอกว่า เอฟ เอส เอช กับ แอล เอช เป็นควบคุมการสืบพันธุ์ แต่ว่าเอสโตรเจนกับเทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนเพศ สร้างจากอวัยวะเพศโดยตรง คือเอ่อหมายถึงที่สร้างมันต่างกัน เอฟ เอส เอช จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ถ้าเป็นเอสโตรเจนเทสโทสเตอโรนเป็นจากอวัยวะเพศโดยตรงค่ะ หลักๆก็คือเอ่อที่สร้างนะ
โอเค
แล้วก็รายละเอียดแบบเยอะเลยอ่ะก็อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
อ่าฮะโอเค ถัดมาก็คือไหนว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ถึง เอฟ เอช เอช กับ แอล เอช ข้อสิบสองการป้องกันการตั้งครรภ์โดยวิธีธรรมชาติคือข้อใด
นับวันป่ะ
ธรรมชาติค่ะ ก็คือนับระยะปลอดภัยหรือนับวัน โรคเอดส์เกิดจากเชื้อใด
เอช ไอ วี
หนองในเทียมเกิดจากเชื้อใด
มันออกอย่างนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ถ้าออกตอบแบคทีเรียนะคะ
ไวรัสค่ะอ้าว
อ๋อ
โอเคค่ะ
หนองในเทียมแบคทีเรียค่ะลูกถัดมาข้อสิบห้ามันประโยชน์มันคืออะไรนะ
ก็แต่ไม่
มากที่สุดด้วยนะ
ขอไข่ค่ะ
ถูกเลยค่ะสิบหกเป็นทางผ่านของทารกขณะคลอด
งองูค่ะ
ช่องคลอด ถุงน้ำคร่ำทำหน้าที่สำคัญคือ
ขอไข่เหรอคะ
เอาถูกค่ะสายสะดือมีหน้าที่ใด
ขอไข่ค่ะ
เดี๋ยวอ่ะโอเค ไอ วี เอฟ หมายถึงข้อใด
ขอไข่ค่ะ
ใช่ค่ะเอ่อโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียคือข้อใด
ซิฟิลิสเหรอคะ
ซิฟิลิสใช่ค่ะถัดมาอันนี้ตอบสั้นๆโอเคหนูตอบข้อยี่สิบเอ็ดให้หน่อยสิคะลูก
เอ่อ ที่สร้างแตกต่างกันค่ะ อีกอันนึงสร้างที่อัณฑะอีกอันนึงสร้างที่รังไข่
แล้วก็สร้างเอ่อแล้วก็การสร้างอสุจิคือสร้างจำนวนเยอะมากแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงตลอดวัยเจริญพันธุ์เลยนะคะอสุจิสร้างไปตลอดเลยเนาะแต่ไข่อ่ะเอ่อถึงวัยหมดประจำเดือนเท่านั้นประมาณสี่สิบสี่สิบห้านะคะลูกถัดมายี่สิบสองเพศหญิงมีสองชนิดคืออะไรทำหน้าที่อะไร
เอสโตรเจนกระตุ้นการตกไข่ค่ะ ส่วนโปรเจสเตอโรนทำให้ผนังมดลูกหนาตัวแล้วก็คงสภาพไว้ค่ะ
ตัวอ่าอ่าฮะเอสโตรเจนควบคุมลักษณะลักษณะเพศหญิงเยื่อบุมดลูกหนาตัวโปรเจสเตอโรนเยื่อบุมดลูกพร้อมการฝังตัวควบคุมการตั้งครรภ์โอเคเลยค่ะแล้วก็กระบวนการตกไข่คืออะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่ข้อยี่สิบสาม
กระบวนการตกไข่มันคือการที่ไข่มันถูกผลิตมาจากรังไข่แล้วพอถึงประมาณวันที่สิบสี่ของรอบเดือนนะคะมันจะมาอยู่ตรงท่อนำไข่รอการปฏิสนธิแต่ถ้ามันไม่มีมันก็ไม่มี
อ่าฮะก็จะสลายไปเนาะกลายเป็นนั่นแหละ <laughs> ประจำเดือนโอเคข้อยี่สิบสี่
ใช่ เพราะเป็นจุดปฏิสนธิค่ะ
ค่ะเอ่อแล้วก็ลำเลียงตัวอ่อนเข้าสู่มดลูกถ้าเกิดมันอุดตันจะเป็นยังไงคะลูก
ก็ไข่ก็ปฏิสนธิไม่ได้แล้วก็ลูกตัวอ่อนฝังตัวไม่ได้ค่ะ
ค่ะก็จะทำให้มีบุตรยากใช่เลยค่ะถัดมาข้อยี่สิบห้าอืมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเยื่อบุมดลูกในรอบเดือน
เอ่อ ช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าก็คือมันจะสลายตัวค่ะ ส่วนวันที่สิบสี่มันก็เริ่มหนาตัวขึ้นมาแล้วก็หนาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอถึงอีกรอบเดือนหนึ่งมันก็สลาย
อือฮึถูกเลยค่ะ ถ้าศัพท์วิชาการเขาก็บอกว่าเยื่อบุมดลูกจะหนาตัวขึ้นเพื่อรองรับการฝังตัว ถ้าไม่มีการปฏิสนธิเยื่อบุมดลูกจะหลุดลอกออกมากับประจำเดือนค่ะ ซึ่งใช่เลยเหมือนกัน ถัดมาข้อยี่สิบหก วิธีชั่วคราวสองวิธี
ยาคุมกับถุงยางค่ะ
ยาคุม ยาคุมกำเนิดถุงยางค่ะ คุณครูเพิ่มก็คือการฝังยาคุม การฉีดยาคุมอ่ะ ข้อยี่สิบเจ็ด การอธิบายการแพร่เชื้อโรคของโรคเอดส์
ไม่รู้ค่ะ
โอเค โรคเอดส์แพร่โดยการติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน การถ่ายเลือดจากแม่สู่ลูกเนี่ยค่ะ เข็มฉีดยาก็คือเอ่อ เราห้ามใช้สารเสพติดอะนะง่ายๆ พวกเข็มฉีดยาเพศสัมพันธ์ การถ่ายเลือดค่ะ ถัดมาข้อยี่สิบแปด ถุงน้ำคร่ำและรก มีบทบาทต่อทารกยังไง
ถุงน้ำคร่ำช่วยป้องกันการกระแทก รก ก็ ก็ นำอาหารหรือเปล่า
รก รก อือฮะ ก็คือแลกเปลี่ยนสารอาหารก๊าซและของเสียระหว่างแม่กับลูกค่ะ ข้อยี่สิบเก้า อาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศต่างกันยังไงหรอ
การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศก็คือต้องมีการปฏิสนธิค่ะ แต่ไม่อาศัยเพศก็คือไม่มีการปฏิสนธิ
อือฮึ ง่ายๆเลยก็คือต้องถ้าอาศัยเพศมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมีย ข้อดีคือเกิดความหลากหลายทางพันธุกรรม ไม่อาศัยเพศ ไม่มีการถูกและไม่มีการผสมพันธุ์ลูกเหมือนแม่เกือบทั้งหมด ข้อสามสิบ ระบบสืบพันธุ์กับระบบต่อมไร้ท่อสัมพันธ์กันยังไงเอ่ย
ระบบสืบพันธุ์ก็คือ แบบว่าต่อมไร้ท่อมันจะผลิต ก็คือตรงต่อมใต้สมองอะค่ะมันจะผลิต
อือฮึผลิต
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนอะไรอ่ะ
ในระบบสืบพันธุ์
อือฮะ
ฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน
ต่อมไร้ท่อ <laughs>
เฮ้ยไม่ใช่ ผลิต เอฟ เอส เอช กับ แอล เอช
อ๋อใช่ค่ะ <laughs> ก็อันเนี้ยเป็น เป็นเรื่องระบบสืบพันธุ์ฮันนี่จะเพิ่มเติมอะไรไหมคะระบบสืบพันธุ์หนูจำตรงไหนไม่ได้มา
เออก็แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจตรงนับวันนะคะ
โอเคเดี๋ยวลอง การนับวันการตั้งครรภ์เดี๋ยวคุณครูลอง เพิ่มเพิ่มเพิ่มโจทย์ให้แป๊บหนึ่งนะหนูรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
เออโจทย์การนับวันประจำเดือนใช่ไหมโจทย์ นับวันประจำเดือนประมาณ ห้าข้อแล้วกันนะ สำหรับเด็กมสองใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันโอเคไหม แป๊บหนึ่ง ไม่ผิดอันแป๊บหนึ่งนะคะ ผิดอันผิดอัน เออเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีประจำเดือนเริ่มวันที่สามและรอบเดือนปกติคือยี่สิบแปดวันวันแรกของประจำเดือนรอบต่อไปจะตรงกับวันใด หนูงงไหมอะ
ไม่งงค่ะ
อ่า สามมกรา
สามสิบ สามสิบมกราค่ะ
อือฮึ หนูบวกไปสามยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดตอบสามเอ็ดนะคะลูก ข้อหนึ่งตอบสามเอ็ดอ่าถัดมาข้อสอง
อืม
ของเพื่อนเริ่มวันที่สิบ รอบเดือนสามสิบ ประจำเดือนของเธอเริ่มวันที่เท่าไหร่ ข้อสองงงไหมลูก <laughs> งงเหมือนกันนะ
สิบมีสิบเมษาป่ะคะ
โอเคค่ะอ่า
เอ๊
เก้าสิบเนี่ยแหละเอาวันที่สิบมีนาบวกสามสิบวันก็ประมาณเก้าเมษาหรือสิบเมษาเนี่ยแหละเออ ถัดมาข้อสาม ผู้หญิงคนหนึ่งไม่แน่นอนโดยเฉลี่ยยี่สิบเก้าถ้าวันแรกคือสิบห้ารอบเดือนถัดไปประมาณวันที่เท่าไหร่
ยาก
เฉลี่ยยี่สิบเก้าถ้าวันแรกคือสิบห้า
สิบหกมีนา
มันต้อง อ่าถูกค่ะสิบ ข้อสี่ ตกไข่นะข้อสี่ ตกไข่คิดยังไง
สิบสองสิงหาค่ะตกไข่
อ่าฮะถัดมาข้อห้าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีรอบเดือนสามสองวันเธอเริ่มมีประจำเดือนวันที่ยี่สิบวันแรกของรอบเดือนถัดไปคือวันใด
ยี่สิบกรกฎาค่ะ
รอบเดือนสามสิบสองวัน เริ่มมีประจำเดือนยี่สิบรอบถัดไปก็ยี่สิบมิยอบวกสามสิบสองวันประมาณยี่สิบสองป่ะคะเพราะว่ามิยอมีแค่ มิยอมีแค่สามสิบเนาะเออ แล้ว
โอเคค่ะ
แถวแถวนั้นแหละค่ะถัดมาข้อหก การตกไข่มักเกิดวันใดของรอบเดือน
วันที่สิบสี่ค่ะ
ค่ะถัดมาข้อเจ็ดถ้ารอบเดือนของเพื่อนคุณสั้นแค่ยี่สิบสี่วันแรกของรอบเดือนต่อไปจากวันที่ห้ากันยาจะตรงกับวันใด
ยี่สิบเก้าค่ะ
ถูกค่ะแปดรอบเดือนของเด็กหญิงคนหนึ่งเริ่มวันที่สิบสองรอบเดือนยาวสามเอ็ดวันแรกของรอบเดือนตัวต่อไปตรงกับวันใด
ยากจังเลย
สิบสิบสองบวก ยาวสามเอ็ด
สิบสองกุมภาค่ะ
อ่าอันเนี้ยถูกเลยค่ะข้อเก้า รอบเดือนสั้นและรอบเดือนยาวมีผลต่อการตกไข่และการตั้งครรภ์ยังไง
ก็แบบว่าการนับวันอะไรเงี้ยค่ะจะไม่ตรงกัน
อือหือถ้ารอบเดือนสั้นก็คือน้อยกว่า ยี่สิบแปด วัน การตกไข่มักเกิดขึ้นเร็วในรอบเดือนมีโอกาสตั้งครรภ์เร็ว ถ้ารอบเดือนยาวการตกไข่มักเกิดช้าลงวันตกไข่จะเลื่อนออกไป มันก็จะช้าเนาะค่ะ ถัดมาข้อสิบถ้าผู้หญิงมีรอบเดือนไม่สม่ำเสมอบางทียี่สิบหกบางเดือนสามสิบจะทำให้การคำนวณวันตกไข่แม่นยำหรือไม่เพราะอะไร ถ้ามันไม่สม่ำเสมอล่ะ
ไม่แม่นยำค่ะเพราะว่ามันไม่หม่ำมือ
อือฮึไม่แม่นยำวันตกไข่ขึ้นอยู่กับความยาวรอบเดือนถ้าสั้นยาวไม่แน่นอนก็จะเปลี่ยนไปค่ะเลยไม่แน่นอน คราวนี้ไปอะไรนะ ระบบเอ่อขับถ่ายเออ เราไม่ค่อยได้ เรียนเลยเนาะระบบขับถ่ายใช่ปะ เติม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะถ้าอันไหนแต่ว่ามันเนื้อหามันไม่เยอะนะอันนี้เออลองดูก่อนนะลูก เดี๋ยวครูขอแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเซตเครื่องแป๊บหนึ่งนะ